สวัสดีครับกลับมาพบกับ Top Review จาก topvalue อีกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปที่แล้วเนี่ย Top ได้รีวิวพัดลมไอเย็นรุ่นใหญ่ สามสิบห้า ลิตร อย่าง alectric รุ่น Standard One วันนี้เนี่ยท็อปมากับน้องเล็กของเขาอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมนั่นก็คือ alectric พัดลมไอเย็น ห้า ลิตร รุ่น Classic One หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับผม หนึ่ง สอง สาม นี่ไงล่ะเป็นไงเนียนเหมือนทีมงานตัดต่อมาให้เลยใช่ไหมล่ะฮะ สำหรับข้อมูลจะเป็นยังไงไปดูพร้อมกันเลยครับ ย่า สำหรับขนาดของเจ้าพัดลมตัวนี้ก็มีดังนี้เลยครับผม กว้าง ยี่สิบหก เซน ยาว ยี่สิบสี่ เซน สูง ห้าสิบเจ็ด เซน สำหรับตัวเครื่องนี้จะมีสีเดียวเป็นสีขาว และแผงควบคุมด้านบนจะเป็นสีดำ ส่วนวัสดุเนี่ยจะเป็นพลาสติกคุณภาพดี ในส่วนของตัวเครื่องมีน้ำหนักเพียงแค่ สี่ กิโลกรัมเท่านั้นครับ สำหรับด้านหน้าของตัวเครื่องก็จะมีใบพัดปรับทิศทางลมแบบขึ้นลง สามารถปรับได้ด้วยการใช้มือ และด้านในจะมีใบพัดปรับทิศทางแบบซ้ายขวา ซึ่งสามารถปรับได้แบบอัตโนมัติ และสำหรับช่องสีดำเป็นช่องปล่อยลมไอเย็น ซึ่งมีตะแกรงป้องกันด้านหน้าเพื่อไม่ให้เด็กๆ หรือน้องๆ หนูๆที่บ้านเอานิ้วแหย่เข้าไปได้นะครับผม ในส่วนของด้านล่างมีแถบแสดงระดับน้ำ ซึ่งเครื่องนี้เขาจุน้ำได้ถึง ห้า ลิตรเลยทีเดียว แล้วก็ที่ด้านล่างของตัวเครื่องมีล้อสำหรับเคลื่อนย้าย และสำหรับด้านบนนะครับผมเมื่อเปิดฝามาก็จะพบกับช่องสำหรับใส่น้ำ จุดปั๊มน้ำสำหรับโหมดลมเย็น และช่องสำหรับใส่ cooling gel หรือใส่น้ำแข็ง ตัวเครื่องนี้จะแถม cooling gel มาให้ สอง ชิ้นครับ สามารถปรับแรงลมได้ สาม ระดับ ส่วนที่ สอง เป็นปุ่มสำหรับโหมดลมเย็น และส่วนที่ สาม เป็นปุ่มสำหรับปรับสวิงใบพัดนะครับสำหรับด้านหลังของตัวเครื่องนะครับ ที่ด้านบนเป็นที่จับสำหรับยกและเคลื่อนย้ายนะฮะ ส่วนของสายไฟที่ให้มาความยาวอยู่ที่ หนึ่งจุดหก เมตรนะครับ ก็ฝาหลังของตัวเครื่องเขาสามารถถอดประกอบได้ และด้านในก็จะมีตัวแผงรังผึ้งสำหรับทำความเย็นนะครับ และที่ด้านล่างนี้ก็จะมีจุกยางสำหรับปล่อยน้ำเมื่อไม่ใช้งาน สำหรับการใช้งานของเจ้าเครื่อง alectric พัดลมไอเย็น ห้า ลิตร รุ่น Classic One นะครับผม เพียงแค่เสียบปลั๊กก็สามารถใช้งานในโหมดลมธรรมดาได้ทันที สามารถกดปุ่มเลือกระดับแรงลมได้ สาม ระดับเลย สำหรับการใช้งานในโหมดลมเย็น ขั้นแรกให้ทำการเติมน้ำที่ช่องด้านบนของตัวเครื่อง น้ำจะไหลลงมาที่ตัวถังเก็บน้ำด้านล่าง หลังจากนั้นกดปุ่มเปิดโหมดลมเย็นได้เลย ตัวเครื่องจะทำการปั๊มน้ำขึ้นมาที่ด้านบน และให้เราใส่ cooling gel ได้ทันทีเพื่อเพิ่มความเย็นของน้ำ หลังจากนั้นน้ำจะไหลลงไปที่ข้างล่าง ผ่านตัวแผงรังผึ้ง ในส่วนของแผงรังผึ้งจะทำการดูดซับน้ำ และพัดลมด้านหน้าจะทำการเป่าไอเย็นจากแผงรังผึ้งออกมา และถ้าหากลูกค้าต้องการอุณหภูมิที่เย็นยิ่งขึ้น สามารถใช้ cooling gel เพิ่มเติมหรือใช้น้ำแข็งได้เลยครับ ในส่วนของการใช้งาน cooling gel ครั้งแรกนะครับผม ให้ลูกค้าสามารถเติมน้ำเข้าไปที่ cooling gel ได้เลย และนำไปแช่ที่ช่อง freeze ไว้ หลังจากนั้นนำ cooling gel มาใช้ใส่ไว้ที่ด้านบนได้ทันที และเมื่อ cooling gel ละลายจนหมด สามารถนำไปแช่ช่อง freeze ได้อีกครั้งหนึ่งโดยที่ไม่ต้องมีการเปลี่ยนน้ำสำหรับในส่วนของการดูแลรักษาเครื่อง หากลูกค้ามีการใช้โหมดลมเย็นอยู่เป็นประจำ แนะนำให้ตรวจสอบระดับน้ำอยู่สม่ำเสมอ อย่าปล่อยให้น้ำหมด เพราะปั๊มน้ำจะทำงานหนักขึ้นเมื่อไม่มีน้ำนะครับ จะทำให้อายุของตัวปั๊มน้ำเนี่ยสั้นลงด้วย การทำความสะอาดเครื่องเมื่อไม่ได้ใช้งาน สามารถถอดฝาด้านหลัง และนำตัวแผงรังผึ้งออกไปตากแดด เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความชื้นหรือขึ้นราได้ครับ สำหรับขั้นตอนการถอดประกอบฝาหลังของตัวเครื่องมีดังนี้ครับ ขั้นแรกต้องดึงตัวฝาที่ปิดรังผึ้งออกก่อนนะครับ โดยที่ไขน็อตสองจุดตรงนี้ครับ เมื่อไขน็อตสองจุดด้านบนออกแล้ว สามารถดึงที่ตัวดึงด้านบนนี้นะครับ ผมดึงออกมาได้เลยเพียงเท่านี้ก็จะดึงตัวฝาปิดพร้อมแผงรังผึ้งออกมาได้แล้วครับ และเราก็สามารถนำตัวฝาหลังและตัวแผงรังผึ้งไปทำความสะอาดไปตากแดดให้แห้งได้เลยครับผม และในจุดต่อมานะครับผมเราจะทำการถอดตัวฝาหลังของเครื่อง เพื่อทำความสะอาดตัวถังน้ำด้านล่างนะครับผมเริ่มต้นที่การไขน็อตสองจุดตรงนี้ และก็ด้านข้างทางด้าน ซ้ายและด้านขวาอย่างละสามจุดนะครับผม หลังจากไขจุดด้านข้างแล้วนะครับผมก็ไขสองจุดด้านบน และสองจุดด้านล่างด้วยนะครับผม เมื่อไขน็อตเสร็จแล้วนะครับผมแนะนำให้ใช้เป็นไขควงปากแบนหรือว่าเป็นไม้บรรทัดก็ได้ครับผมงัดบริเวณจุดด้านล่างนะครับเพื่อที่จะทำการเปิดฝาเครื่องนะครับค่อยๆดึงด้านล่างด้วยนะครับผมเพราะว่าเขาจะมีท่อของ น้ำที่หยดมาจากแผงรังผึ้งด้วยนะครับเมื่อดึงฝาด้านล่างออกได้แล้วนะครับผมแล้วก็ค่อยๆเปิดฝาด้านบนนะครับโดยที่ตัวด้านบนเนี่ยแนะนำให้ ดึงฝาที่ปิดช่องใส่น้ำเนี่ยออกก่อนนะครับสามารถดึงออกมาได้เลย แล้วก็งัดตัว แผงควบคุมสีดำขึ้นนะครับ พร้อมกับดึงตัวฝาออกมานะครับผม โดยที่ตัวฝานี้เขาจะพ่วงกับสายไฟด้วยนะครับผม โอเคเพียงเท่านี้ลูกค้าก็สามารถทำความสะอาดด้านในของตัวถังเก็บน้ำที่อยู่ในเครื่องได้แล้วนะครับ เมื่อทำการล้างและทำความสะอาดเครื่องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปก็เป็นการประกอบฝาหลังนะครับผม ประกบให้ตัวขอบของฝาบนและฝาหลังเนี่ยเข้าด้วยกันนะครับ เมื่อประกบด้านบนเรียบร้อยแล้วครับ ให้ประกบด้านล่างเข้าไปต่อเลย สามารถไขน็อตเข้าไปตามจุดเดิมได้เลยนะครับ สรุปให้ฟังกันอีกครั้งกับ alectric พัดลมไอเย็นขนาด ห้า ลิตร รุ่น Classic One เหมาะสำหรับคนที่กำลังมองหาตัวช่วยคลายร้อนที่ราคาถูกกว่าประหยัดกว่า air และให้ลมที่เย็นกว่าพัดลมแบบธรรมดาได้ถึง สาม องศา ซึ่งมีข้อดีทั้งในเรื่องของการเคลื่อนย้ายที่สะดวกน้ำหนักเบากว่าอีกด้วย แต่สำหรับจุดสังเกตของเจ้าเครื่องนี้เนี่ยการถอดประกอบฝาหลังเนี่ยอาจจะยากนิดนึงนะครับผมแล้วก็ในส่วนของลมเย็นเนี่ยอาจจะไม่ได้เย็นและไม่ได้แรงมาก สุดท้ายนี้ก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะครับ รุ่นน้องคนเล็ก alectric พัดลมไอเย็น ห้า ลิตร รุ่น Classic One เหมาะกับพื้นที่ขนาดเล็กๆ หรือไว้ใช้ที่โต๊ะทำงานก็ได้เลยนะครับผม แต่ถ้าหากกำลังมองหาตัวช่วยขนาดใหญ่แล้วก็แนะนำเป็นตัว alectric รุ่น Standard One ความจุ สามสิบห้า ลิตรไปเลย เข้าไปดูได้ที่ตัว i นะครับผม หรือถ้าหากอยากสั่งซื้อตัวนี้เลยก็เข้าไปดูที่ลิงก์ใต้ description เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นของเว็บไซต์ topvalue dot com หรือหน้าร้าน topvalue Official Shop บน Shopee Lazada JD Central และหน้าร้าน topvalue ทุกสาขาเลยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามคลิปใหม่ๆจาก topvalue ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ Top ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ